ตอนนี้เรามาถึงน้ำตกห้วยทรายเหลืองนะครับตอนนี้เป็นลำธารก่อนเข้าน้ำตก เขาแวะพักกันสักแป๊บก่อนที่เราจะ ไปป่าบงเปียง ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปน้ำตกห้วยทรายเหลืองนะครับ
ไปถ่ายธรรมชาติครับผม
ก็จะไปดูน้ำตกที่ไม่ได้มานานมากแล้ว
โอ้นี่
Good afternoon
อยากไม่น่าว่า
นี่ครับเราเห็นป้ายน้ำตกห้วยทรายเหลืองแล้ว เป็นยังไงไม่รู้ไปวัดดวงกัน มีผีเสื้อด้วย ตามมาด้วยนะครับ
เชิญครับเชิญครับ
อันนี้คือต้นอะไรนะครับ ต้นบุกอ๋อที่เรากินไว้ลดความอ้วนเปล่า ใช่ไหม
ข้างในเป็นหัวบุกครับ เอาไว้ กินลดความอ้วนเพราะเส้นใยมันเยอะมากๆ
อ๋อที่มันจะขยายตัวอิ่มเต็มท้องไง
ใช่ครับ
กินนิดเดียวก็
เราจะขูดเอาแป้งมันแล้วพอกินมันจะไปบานในท้องนะ
อ๋อนี่คือต้นบุกนะครับ คือดอกของบุกนะครับ
โอ้โห
อ๋อแทงออกมาจากพื้นดิน
เต็มไปหมด
ก็ เดินแป๊บเดียวก็ถึงน้ำตกห้วยทรายเหลืองแล้วนะครับ นี่เราก็ถึงน้ำตกห้วยทรายเหลืองแล้ว ดู สีขาวสวยนะครับ ไม่เป็นสีชาเย็น มันจะเป็นเห็ด ที่อยู่บนขอนไม้ ใกล้น้ำตกนะครับ
พี่ดา
นักท่องเที่ยวก็มาเยอะนะครับ
ครับ
<laughs> ไงดูผลงานกัน
ผลงาน ฟิลเตอร์ครับฟิลเตอร์ธรรมชาติไอ้น้ำค้างอยู่ในเลนส์นะฮะ
ฟุ้งเลยครับ
ฟุ้งจัด
ก็เป็นธรรมดาช่วงหน้าฝนนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงป่าบงเปียงแล้วนะครับ มาดูนาขั้นบันได นี่ก็เป็นบ้านของชาวบ้านนะครับ มีเพิงที่พัก น่าจะเตรียมไว้รับนักท่องเที่ยว ก็กำลังเดิน
คนดำนาน้ำตกบรรยากาศหมอก
ไปดูนาขั้นบันไดนะครับ
แต่ที่มันไม่ดีก็คือ
มีหมาดอยนำทางหนึ่งตัว วันนี้โชคดีครับ มีชาวบ้านกำลังดำนาอยู่พอดี
ครับครับ ครับ ผมก็ถ่ายรูปได้ไหมครับได้ครับผมขอบคุณครับ
ครับ
ผมจะไปยังไงก่อน
เดินตามคันนาไป
มันขั้นตรงนี้ได้ไหมครับ ครับผม หรือว่าจะเดินเลาะไป เดินขึ้น
จูนต้องเดินทางนี้
ไปครับ ผมต้องเดินเลาะ
นี่ชาวบ้านกำลังเก็บก้านะครับ เพื่อจะเตรียมดำนา ขั้นบันไดป่าบงเปียง
มันทำหน้าเหมือนแกผิดอ่ะ
นี่ลูกทีมกำลัง เตรียมเดินเข้ามา
ไป
ต้อง adventure นิดนึง
มันคือมันไปได้ใช่ไหม
ได้ เดี๋ยวต้องโดดขึ้นมาตรงนี้
ครับ
นี่เขาวิจัยต้นข้าวนะครับ นี้ก็มาถึงที่ไทย มีกันแล้ว ทีมงานก็กำลังถ่ายรูปกัน แล้วเราจะเข้าไปตรงนี้
ได้ครับ
ต้น
อ๋อเส้นนู้นนะพี่อันนี้ผมมาพาพี่มาดูลาดเราก่อนเพราะว่าไอ้เส้นเนี้ยผมจะพาแม่มา แต่ว่าดูก่อนมันเขียวแดงผมก็ยังครับ ใช่ไหม
ถ่ายวิดีโอนะ
อ๋อถ่ายวิดีโอไว้เหรอขอโทษครับผมไม่รู้
ไม่ก็ เก็บ action
แหมหน้าโปโปมาจริง
ปุ๊บ
โอ้โห
อ่ะ
ไปเลยครับ
มีความทุลักทุเลในการ มาเที่ยวนะครับ มันไม่มีคลองแล้วไหมอ่ะ
โอ้ย
มาดูวิวอีกวิวนะครับ
ครับ
โอ้ ในสุดเราก็ เห็นนาขั้นบันไดจริงๆแต่จะยังไม่มีต้นข้าว อันนี้ก็เป็นจุดสุดท้ายที่เราจะมาดูวิวบ้านป่าบงเปียงแล้วนะครับ นี่ตากล้องเราก็นำเสนอ ดอยบ้านดาว โอ้ใช้ได้สวยมาก โอ้โห นี่คืออะไรเนี่ย
ดีใจครับ
อ๋อถ่าย timelapse นะ
ดีใจครับผม ใช่แล้วครับผมครับ
นี่เตรียมถ่าย timelapse นะครับ กล้องตัวเล็ก อีกตัวหนึ่งที่พกมา ก็เป็นจุดชมวิวยอดฮิตนะครับ มีตากล้องมากมายมาเที่ยวที่นี่ มีครับ
อ๋อ
นี่มาถึงถิ่นเราต้องกินเหล้าดอย
เป็นยังไงบ้าง
หอมนะแต่แหละ
ข้าวที่ นี่แหละ
อย่างแรงพี่บอกเลยอย่างแรง
เวลาดอยนี่แต่ตู้เอไทยเอ็มนี่ก็ราคามันก็ ถูกเยอะจ้ะนี่ขวดละ60 บาท
อ๋อครับ
เราสาธิตฮะ
ขอบคุณครับ
เอากินให้หมดเลยครับ
หมดบ่ไหวกล้าขับรถเด้อ
ถ้าไม่พอไม่ ถ้าไม่พอก็
น่าเดี๋ยวโดนด่านข้างนอก <laughs> ขอบคุณครับ
โดนด่านครับ
ต้องขับไกล
วันไหนมานอนเดี๋ยวจะมา
เดี๋ยวมันนอนถ้าจะได้กินอยู่
ตะกึบ ครับผม
ครับครับครับ
โอเคขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ นี่ก็มาถ่ายหน้าขั้นบันไดที่ป่าบงเปียงนะครับ คลิปนี้ก็เป็นนั้นว่า คือยังไม่เต็มนาเท่าไหร่ไว้ค่อยมาซ่อมกันใหม่